ครับ รถหัวเทียนบอด ง่าย นี่ครับ ทำยังไงจะให้ ขี่ได้ต่อโดยไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับง่ายๆ ประหยัดงบประมาณที่สุด ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเลยครับ
นี่มาขาเป๊ะ
เราจะเห็นฉนวนตัวนี้นะครับเขาเรียกฉนวนมันเนี่ยตัวนี้ครับ นี่ครับ ให้ทุบออกเลยครับ ทุบให้มันแตก แล้วผมจะทำการทุบนะครับ ทุบให้มันแตกไปเลยครับ นี่ครับ มันจะแตกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เคาะนี่ครับ พอมันแตกอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ทำ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เคาะเศษออกดีๆนะครับระวังมันเข้าไปยัดในเรา เนี่ยในเมื่อเรามั่นใจแล้ว ว่ามันไม่มีเศษ คาเล็กๆคาอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยครับ อันนี้ เฉพาะรถที่ว่ากินหัวเทียนนะครับแล้วเปลี่ยนหัวเทียนบ่อยๆเครื่องมันหลวมแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเครื่องเรายังกินหัวเทียนอยู่เหมือนเดิมซื้อหัวใหม่มาเปลี่ยนก็ หัวหนึ่งก็50-60 บาทนะครับรุ่นนี้ หัวสั้น ก็แก้ขัดได้ไปหาขอหัวเทียน ตามร้านเก่าๆร้านมอเตอร์ไซค์ของเก่าเอามาไว้เป็นกองๆเลยครับเอาไว้สำรองทำแบบนี้แหละ ขี่ไม่ไล่ไปนาได้อีกสบาย เรามาดูครับว่ามันจะติดไหม นี่ใส่เข้าไปแล้วคราวนี้เครื่องหลวมครับเดี๋ยวลองดูกันติดไหม ติดแล้วครับใช้ได้ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเครื่องหลวมมันจะมีควันขาวออกครับ ควันขาวออกเห็นไหมครับ ครับ หัวเทียนเก่าๆครับหาตามซื้อหาขอตามร้านช่างครับเขาไม่เสียดายหรอก โอเคครับ